วันนี้มาทำเมนู ปลากดคังผัดฉ่ากันนะครับ ก็ส่วนประกอบก็จะมี พริกไทยใบมะกรูดพริกแล้วก็กระชายนะหลักๆเลยครับแล้วก็ ในส่วนของเนื้อปลา กด คังนะที่ว่าหั่นไว้แล้วครับตอนนี้ แล้วก็มี กระเทียมกับพริกที่ตำไว้แล้วนะอยู่ตรงนี้ครับพร้อมครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
มี
ตอนนี้ได้ทำการใส่น้ำมันหมูลงไปแล้วนะครับ จะผัดเป็นน้ำมันหมูนะครับ ตอนนี้ใส่พริกกับกระเทียมเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการคั่วให้หอมๆนะครับ พริกกับกระเทียม ตอนนี้เมื่อเจียวพริกกับกระเทียมให้หอมแล้วนะครับก็ใส่ ปลาลงไปครับ เนื้อปลา กดคังนะฮะ
มันหอย
แล้วก็ปรุงน้ำมันหอยไปสักนิดนึง
นิดแล้ว
เอาไม่นิดเลย
ใส่น้ำปลาเลยนะ
แล้วก็ใส่แม็กกี้ด้วย แล้วก็จะทำการใส่น้ำซุปลงไปครับ นี่ใส่น้ำตาลลงไปอีกนิดนึงครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆครับ
ให้มันสุก
ผัดต่อไปให้สุกนะบ้านนะ ผัดให้สุก นี่ก็ทำการใส่ใบมะกรูดพริกกระชายนะฮะ ลงไปครับ
ไทย
แล้วก็พริกไทยอีกหนึ่งอย่างครับทั้งหมด4อย่าง ลงไปพร้อมกันเลย สีสันเริ่มน่ารับประทานน่าดูครับ น่าจะแซ่บ
อย่า
น่าจะแซ่บน่าดูเลยป่ะเนาะ เนื้อแน่นๆเลยนะเนื้อปลาแน่นๆเลยนะดู เนื้อล้วนๆแน่นๆ
อย่างเงี้ยต้องเคี่ยวนานๆ เพราะปลามันไม่เผ็ด
นี้ผัดเสร็จแล้วนะครับ ก็นำมาใส่จานครับ
โดดไปแล้ว
โดดไปแล้วหนึ่งครับ เดี๋ยวลองไปชิมกันเลยครับ หน้าตาน่ารับประทาน มาครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับว่าสูตรป้าสนองจะเป็นยังไงครับ ปลากดคังผัดฉ่าครับ ลองมาชิมกันครับว่าจะ แซ่บขนาดไหน ลองชิมเลยโอ้โหเนื้อเน้นๆเลยครับ โอ้โห เนื้อโอ้โหแน่นๆเลยครับเนี่ยดูสิเนี่ยครับ หอม หอมกระชายมากเลยครับ กระชายแล้วก็ใบมะกรูดครับ แม่ อีกชิ้นนึง หอมหอมหอมนั้นมากเลยป่ะเขาเรียกอะไร กระชายนะป่ะนะ กระชายใบมะกรูดแล้วก็อะไรนะที่ป้าใส่ไปอีกอย่างเนี่ย
ไทย
พริกไทยนะโอ้โห
ไทยอ่อน ไม่เอาข้าวไปทิ้ง ไม่เอาข้าวไปให้
เนื้อแน่นมากเลยครับเนี่ย สุดยอดมากเลยป่ะเนื้อแน่น
อืม
เด็ดเดี๋ยว ดูท่าต้องตักข้าวแล้วผมไม่ไหวแล้ว ตอนนี้หิวมากแล้วครับเนี่ย ต้องหาข้าวสวยร้อนๆกินสักจานนะครับ เดี๋ยว EP นี้ผมขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับ ตอนนี้หิวข้าวแล้วไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ